มีเมียพี่ต้องมา มีเมียไม่มาเพราะเมียไม่ มี มีเมียพี่ต้องมา มีเมียไม่มาก็เพราะเมียไม่ วัน วันเอ่ยควันเรือนอย่าแช่อย่าเชือนมืดดิดไมตรี ว่ารักรักสมัครใจ ฟังไว้ ในดวงฤดี ตัวพี่นี้บริสุทธิ์หัวใจผ่องผุดไม่มีราศี เป็นใจที่บ้านแต่ยอดชีวาเป็นใจที่บ้านแต่ยอดชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มา
ประสานเสียงได้ไหมล่ะ ครับเดี๋ยวกำลังนึกอยู่โอ้โห
เดี๋ยวกำลัง
โอ้โห โอ้โห แม่งอยู่ป่าไหนวะเนี่ย
กำลังจะป่านั้นเลยนะ
เฮ้ยกูวิ่ง